สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ วันนี้มีเรื่องเล่าพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทย ตามลัคนาราศีมีลิงก์รายละเอียดที่ด้านล่างให้กดไปที่เพจของวันนี้มีเรื่องเล่าแล้วก็ดูที่โพสต์ปักหมุดจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของลัคนาราศีนะคะ โดยทั่วไปแล้วแอดมินก็จะแนะนำให้ดูตามลัคนาเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เวลาเกิด จะดูตามราศีก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดรู้ทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ประมวลตัวเองว่าตรงกับแบบไหน บางคน ก็ตรงกับราศี บางคนก็ตรงกับลัคนานะคะ แต่ว่าแอดมินแนะนำว่าให้ดูทั้งสองดวง ไปเลยควบคู่กัน เพื่อที่จะได้รอบรู้ทุกอย่างทุกด้านของตัวเอง เราพยากรณ์เป็นดวงโดยรวม มันก็จะไม่เฉพาะเจาะจงตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะว่าดวงชะตาเวลาเกิดของคนเราเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันค่ะ ทำให้พื้นดวงและพื้นหลังของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันด้วย สำหรับชาวกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะคะ ชาวกรกฎจึงเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่นุ่มนวลอ่อนไหว แล้วก็มีความรู้สึกแบบที่เขาเรียกกันว่าเซนซิทีฟคือรู้สึกเร็วว่าใครต่อใครคิดอะไรกับเราอย่างไง แล้วก็สนใจในความรู้สึกนั้นมากด้วย ที่สำคัญชาวกรกฎเป็นคนที่ขี้สงสารแล้วก็ชอบเห็นใจคนอื่นด้วย ในช่วงต้นเดือนเนี่ยชาวกรกฎยังมีเรื่องปวดหัวอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความที่มันค้างคากันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว หรือว่ามีเรื่องสูญเสียอะไรต่างๆ การงานไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นัก ที่มันเป็นอย่างนี้มีความอึดอัดคับข้องใจอย่างเงี้ยก็เพราะว่าดาวมรณะหรือว่าดาวราหูของชาวกรกฎเนี่ยยังสถิตอยู่ที่ภพวินาศ มีดาวพระอาทิตย์กุมร่วมกัน ดาวพระอาทิตย์เองก็มีอีกฐานะหนึ่งคือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดังนั้นเมื่อการเงินกับมรณะตกอยู่ในภพวินาศเรื่องราวรอบตัวมันก็เลยหมุนเวียนเปลี่ยนไปทำให้ชาวกรกฎหัวหมุนอยู่ในช่วงปลายเดือนที่แล้วคือมีเรื่องนี้มีเรื่องนั้นมีเรื่องโน้นเข้ามา แล้วก็ลามเข้ามาในเดือนนี้ด้วย ในระยะเวลาที่ดาวสองดวงนี้กุมร่วมกันในภพวินาศนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่ามีเงินเข้ามาก็ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป มีรายได้มีโชคลาภเพราะว่าตัวดาวราหูเองนั้นมีตำแหน่งเป็นปกิณกะโชค ให้โชคกับชาวราศีกรกฎอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีรายจ่ายให้จำเป็นต้องจ่ายออกไป รายจ่ายมันมีมาตลอดแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยในระยะนี้ แต่เงินทองโชคลาภมันก็จะเข้ามาตลอด โชคลาภมาจากไหนดูดาวนี้ประกอบด้วยค่ะ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ของชาวกรกฎนั้นเป็นเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ที่บ้านตัวเอง ยิ่งใหญ่เป็นเกษตราธิบดี ถึงได้บอกว่า ทำไมชาวราศีกรกฎจึงยังมีโชคมีลาภและก็มีเงินทองเข้ามาอยู่ตลอดเวลาบางครั้งกรกฎเองนี่ก็ไม่ได้สังเกตนะคะว่ามันมีเงินเล็กเงินน้อยเข้ามาตลอด ทีนี้เมื่อมีเงินเข้ามามันก็มีรายจ่ายเข้ามาเสมอ เวลาที่ชาวกรกฎติดต่อสื่อสารอะไรในระยะนี้ก็เป็นผลดีนะคะ เพราะว่า ดาวพระศุกร์เนี่ยไปจับคู่กับดาวพุธ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำทุกอย่างรื่นไหลและดีหมด เพียงแต่ว่ายังมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้ ทีนี้การพยากรณ์ตามดาวของแอดมินต้องบอกแบบนี้นะคะว่าบางครั้งแอดมินก็ไม่ได้เรียงว่าการเงินการงานความรักแอดมินจะเรียงไปตามการเดินทางของดวงดาวในแต่ละช่วงวันเรียงลำดับไปตามวัน นั่นหมายถึงว่าดาวบางดาวที่เข้าไปคนละภพเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบออกมาเป็นเรื่องเดียวกันแอดมินก็จะบอกทั้งสองครั้งเป็นการตอกย้ำให้ชาวกรกฎรู้ว่าเนี่ยดาวเตือนนะเนี่ยดาวบอกนะมันจะมีเรื่องอย่างนี้ซ้ำๆเอาล่ะในวันที่4กรกฎาคมดาวพุธจะยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตณภพวินาศอีกครั้งหนึ่ง คำว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวพุธเขาเคยมาอยู่ที่จุดนี้แล้วแต่คราวนี้มันจะไม่นานเท่าไหร่นักหรอกค่ะก็คือเรื่องปวดหัวก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ทีนี้ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีดาวราหูแล้วก็ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วดาวพุธของชาวกรกฎเนี่ยมีตำแหน่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วคราวนี้ตกที่ภพวินาศแต่ว่าดาวพุธมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เมื่อเป็นเกษตราธิบดีเรื่องเสียที่ว่าจะใหญ่โต ก็เหมือนกับได้รับการตั้งรับมันก็จะน้อยลงถึงแม้จะให้ผลดีได้ไม่เต็มร้อยแต่ผลเสียก็ไม่มากถือว่ายังกำไรอยู่ แต่ทีนี้ด้วยดาวพุธของชาวกรกฎนั้นครองตำแหน่งดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยเมื่อสหัชชะตกภพวินาศก็ต้องทำนายว่า อาจจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงญาติวงพงศาประดามีที่ชาวกรกฎไว้วางใจ เมื่อดาวเดินแบบนี้แอดมินอยากบอกแบบนี้ค่ะว่าใจเย็นๆระยะนี้แค่อย่าไปคาดหวังกับใคร เท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าคาดหวังมันอาจจะผิดหวังถ้าเอาใจไปผูกกับใครไปหวังกับเขาเนี่ยมันก็จะผิดหวังเป็นส่วนใหญ่จะปวดหัวกับสิ่งที่พวกเขานำมาให้เรียกว่าอย่าเพิ่งไปไว้ใจใครในระยะนี้ระมัดระวังเรื่องการทำสัญญาไม่ว่าจะด้วยปากเปล่าหรือว่าเป็นเอกสารด้วยนะคะ อีกอันนึงซึ่งค่อนข้างอันตรายก็คือในระยะนี้อย่าเพิ่งไปเล่าเรื่องลับเรื่องที่ตัวเองไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยให้คนอื่นฟัง เพราะว่าอาจจะถูกแฉถูกเปิดโปงบางคนไม่มีเรื่องลับนะ ไม่มีเรื่องให้แฉนะแต่ก็ใส่ร้ายป้ายสีกันได้ในระยะนี้ด้วยนะ แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือระมัดระวังหนี้สูญช่วงนี้ใครยืมเงินก็อย่าเพิ่งให้ไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเงินที่สูญหายไปจากเราไปเลย แล้วก็ระมัดระวังดูแลรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดี เรื่องงานให้ตั้งใจทำงานให้อดทน อย่าให้คนอื่นมองว่า เราไม่ตั้งใจ หรือว่ามองเราไปในทางเสียหาย เพราะว่าช่วงที่ดวงดาวเดินแบบนี้ ชาวกรกฎจะมีลักษณะที่ทำดีเสมอตัว แต่ถ้าทำไม่ดีจะทวีคูณ เคยไหมคะแบบทำงานอยู่แบบทำงานหน้ามันเลย แต่ว่าเจ้านายไม่เห็นน่ะ แต่พอเดินออกไปชงกาแฟแวะไปทักทายกับเพื่อนแค่นั้นล่ะ มาเห็นตอนนั้นตลอดเลย ซึ่งบางวันทำงานไม่เคยเห็นหน้าเจ้านายเลย แต่วันลาดันเดินสวนกันในห้าง อย่างนี้ก็มี มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองในระยะนี้ให้ดี ทีนี้ชาวกรกฎเนี่ยมีดาวอังคารและดาวเกตสถิตอยู่ในเรือนสุภะแล้วก็ยังไม่ได้ขยับย้ายไปไหน ดาวอังคารของชาวกรกฎเป็นเจ้าเรือนการงานเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วย มาสถิตอยู่ที่ภพสุภะแม้ในช่วงต้นคลิปแอดมินบอกว่าชาวกรกฎจะปวดหัวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าปวดหัวแต่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ จะเหนื่อยจะสำเร็จด้วย จะลำบากแต่สำเร็จเหมือนกัน จะมีคนมาคอยว่าคอยอิจฉาคอยกระแนะกระแหนเรียกว่าการทำงานในลำบากยากเย็น เข็นใจเลยล่ะ แต่สำเร็จไหมแน่นอนเมื่อลงมือทำเมื่อขยันน่ะสำเร็จแน่นอน พระอังคารที่รองรับอยู่ตรงนี้เนี่ย มีอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนชาวกรกฎคือบุคลิกลักษณะของพระอังคารแม้ว่าเขาจะขยันและกล้าแข็งก็จริง แต่อีกบทบาทหนึ่งของเขาคือเทพสงครามเลยนะ ดังนั้นในระยะเวลานี้ชาวกรกฎเองก็อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว ทั้งๆที่เคยอ่อนหวานอ่อนโยนน่ะ แต่ระยะนี้ขี้หงุดหงิดไง ใครพูดอะไรมาอยากสวนอยากตอบไปในทันที โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ก็ด้วยความเป็นคนเซนซิทีฟและอ่อนโยนของชาวกรกฎเนี่ยแหละ ชาวกรกฎส่วนใหญ่ก็จะยับยั้งชั่งใจได้ โดยเฉพาะชาวกรกฎเองมีดาวเกตมากุมอยู่ในเรือนเดียวกับที่ดาวอังคารอยู่ ดวงดาวแบบนี้ส่งผลดีให้ชาวกรกฎนะคะ เพราะว่ามันแปลว่าชาวกรกฎเป็นคนมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ดังนั้นถ้าชาวกรกฎหมั่นสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานถึงท่าน เรื่องดีๆก็จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องงานนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ งานของชาวกรกฎเนี่ยมันจะมีข่าวดีๆเข้ามาเรียกว่ามาตั้งแต่ประมาณกลางเดือนที่แล้วแล้วนะคะ ลองสังเกตตัวเองว่าคุณจะได้รับงานที่เคยทำไว้ งานเดิม หรือว่าไปสารงานต่อ หรือว่าเขาเรียกให้กลับไปทำงานก็มี งานของชาวกรกฎมีเยอะทีเดียวค่ะ ทั้งงานที่อยู่ที่ใกล้ที่ไกล บางคนได้งานที่จะต้องไปติดต่อชาวต่างประเทศแต่ว่า หรือว่าไปต่างประเทศด้วยซ้ำ แต่ว่ามันติดโควิดไง มันก็อาจจะกลายไปเป็นงานทางออนไลน์ เพราะว่าภพสุภะหรืออีกนัยยะหนึ่งของภพนี้มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของด้านการต่างประเทศ นับว่าในจุดนี้ดาวอังคารสถิตอยู่ถือว่าเป็นผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ปวดหัวหน่อยเหนื่อยหน่อยลำบากยากเย็นหรือว่ามีอุปสรรค แต่ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างดี ส่วนเรื่องเงินทองรายจ่ายเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปหรอกค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์จะย้ายในช่วงกลางเดือน ประมาณวันที่ 16 กรกฎาคมก็ย้ายแล้ว ส่วนดาวพุธก็จะย้ายอีกทีในช่วงปลายเดือนคือประมาณวันที่ 27 คราวนี้เดินดี เพราะว่าอยู่ในบ้านตัวเอง แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงพระพุธกับพระอาทิตย์ที่จะย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลัง เรามาดูดาวใหญ่2ดวงที่มีการขยับก่อนในเดือนนี้ 2ดวงนี้มีความหมายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชาวกรกฎอย่างแน่นอนก็คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัส ซึ่งดาวเสาร์สำหรับชาวกรกฎเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวแห่งความรักเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็สามารถ นับไปได้ด้วยว่าเป็นดาวของหุ้นส่วน คนร่วมมือร่วมงานร่วมทุนกัน ทีนี้ดาวเสาร์จะยกเข้าราศีธนูในวันที่ 12 กรกฎาคม ซึ่ง เมื่อย้ายเข้ามาสถิตที่ภพอริ มันทำนายได้ว่า คนมีคู่อะเนาะ ก็จะมีปากเสียงมีความหงุดหงิดกับคนรักคู่ครอง เรียกว่าต้องอดทนต่อกันมากกว่าปัจจุบัน ซึ่งเสาร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไม่นานหรอกค่ะ ประมาณ 4-5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณวันต้นๆธันวาก็ย้ายออกแล้ว แต่ดวงดาวที่เดินแบบนี้มันบอกเหตุได้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างไร จะหงุดหงิดใส่กัน จะมองเห็นกันและขวางตา ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องระมัดระวัง ตั้งใจตั้งสติให้ดี สำหรับคนที่มีปัญหายืดเยื้อยาวนานกันมานานแล้วนะคะ ไม่อยากทนุถนอมประคองคู่กันแล้ว ดาวลักษณะเนี้ยสามารถสะบัดมือกันขาดออกจากกันได้เลยนะคะ บางคนกำลังจะแต่งงานแต่งการก็อาจจะมีปัญหากันเรื่องเงินทอง สำหรับงานแต่งซึ่งมันมากมายจนเป็นหนี้สิน แล้วก็ชาวกรกฎเป็นคนที่รับภาระตรงนั้นด้วย บางคน ชาวกรกฎที่โสดบางคนอาจจะไม่ได้พบกับคนที่โสดคือพบกับคนที่แต่งงานมาแล้ว หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ สำหรับคนมีคู่ มันก็มีอีกนัยยะหนึ่งคือ ถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็คู่ครองคนรักก็อาจจะเจ็บป่วย หรือต้อง ระมัดระวังบุตรหลานบริวารแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะคะว่า จะนำความเดือดร้อนนำรายจ่าย หรือว่าทำให้ปวดหัวเข้ามาให้ชาวกรกฎ ดังนั้นคนโสดในเดือนนี้เนี่ยจะได้พบคนเข้ามาพูดคุยอย่างแน่ๆเลย อยากทำความรู้จักอยากสนิทสนม และคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็มักจะเป็นคนที่ เคยเป็นอริกัน เคยไม่ชอบหน้ากัน หรือว่าเกลียดขี้หน้ากัน หรืออีกในหนึ่งก็เป็นพวกชาวต่างประเทศ หรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรในทำนองนี้ค่ะ สำหรับดาวพฤหัสนั้นยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 17 กรกฎาคมพบอริเช่นกัน แต่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เขาเรียกว่าเดินกลับบ้านตัวเอง และถึงแม้ว่าเสาร์จะเป็นเจ้าเรือนอริแต่ด้วยความที่แฝงเรือนสุภะด้วย เพราะว่าพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะเช่นกัน เมื่อเป็นเกษตรสองเรือนก็สามารถถ่ายได้หลายเรื่องเลยล่ะค่ะว่าชาวกรกฎจะสำเร็จเพราะว่ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ คือดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาช่วยทัน แม้จะมีอุปสรรคหนักหนาเพียงใดลำบากเพียงใดก็สำเร็จอยู่ดีเห็นไหมคะ ดาวมันสอดคล้องกันว่าในทุกๆเรื่องของชาวกรกฎช่วงนี้มันจะประสบความสำเร็จนะ แต่ต้องฝ่าฟันนะ แต่ต้อง ก้าวข้ามอุปสรรคนะ ต้องขยันนะ ต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ต้องเหงื่อออกอะสมมุติถ้าไปทำอะไรก็คือต้องเหงื่อออกอะถ้าออกแรงอะไรอย่างเงี้ย จะมาออกแรงแล้วแบบว่ายังตัวหอมๆอยู่ไม่ได้ มันต้องออกแรงกัน ให้ประมาณเปรียบเทียบได้เลยว่าเหงื่อตกอะค่ะ ในวันที่พฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปเนี่ยสามารถทำนายได้เลยว่าเจ้าชะตาจะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาให้ความช่วยเหลือให้ความเกื้อกูล ให้ที่พักพิงอิงอาศัยเป็นที่ปรึกษาให้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ แต่ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนเนาะ แอดมินเชื่อว่าชาวกรกฎเนี่ยจะแยกแยะว่าผู้ใหญ่คนไหนดีหรือไม่ดีด้วยความเซนซิทีฟของคุณ เพราะว่าในดาวดวงเดียวกันเนี่ยมันสามารถบอกได้อีกว่าเจ้าชะตาจะมีผู้ใหญ่บางคนที่แบบหมั่นไส้อะค่ะ หมั่นไส้ ไม่เข้าตา แล้วก็ตั้งตนเป็นศัตรูนินทาลับหลังอะไรแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นแยกแยะให้ออก เหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพฤหัสนั้นนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วย ดังนั้นชาวกรกฎ ก็เลยกำเนิดมาถือกำเนิดมาแบบชาวกรกฎผู้ต้องอดทนเข้มแข็งอยู่เสมอ เพราะว่าความสำเร็จของคุณมักจะมาพร้อมกับมิตรและศัตรู มาพร้อมกับการที่จะต้องก้าวข้ามอุปสรรคเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ คือ ไม่ค่อยได้อะไรมาแบบโล่งโปร่งสบายอ่ะ ต้องมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขา มีอุปสรรคเข้ามาให้แบบได้พิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอ เอาล่ะ ทำไมเมื่อไหร่มันจะดีสักที มาดูเรื่องดีๆกันบ้าง วันที่ 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเข้าสู่ภพเจ้าเรือน ได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งนับว่าเป็นตำแหน่งที่ เหนื่อยไหม เหนื่อยอีกแล้วค่ะ แต่ดีไหม ดีสุดๆไปเลย เพราะดาวในตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมันเป็นดาวที่หมายถึงว่า คนพิสูจน์ตัวเองคนเหนื่อยยากเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลใหญ่ ในท้ายที่สุด ดาวมหาจักรจึงเป็นเหมือนดาวที่ให้ชาวกรกฎพิสูจน์ตัวเอง และคุณก็จะได้รับการยอมรับนับถือ เรียกว่าพระอาทิตย์ที่เปล่งประกายเจิดจ้าจนได้ตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตามีวาสนาบารมีเป็นที่ยอมรับมีคนเนี่ยอยากให้ความร่วมมือ เรียกง่ายๆว่าระยะนั้นนะชาวกรกฎจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลเลยทีเดียว แต่ทีนี้การสังเกตว่าดาวมหาจักรเนี่ยจะได้ผลไหม จะประสบความสำเร็จไหม จะเอื้อให้เจ้าชะตาไหม ให้สังเกตตัวเองค่ะว่าระยะนี้ขี้เกียจหรือขยัน เพราะดาวมหาจักรนั้น ต้องบุกบั่นฟันฝ่า ต้องขยัน ต้องพุ่งไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดลักษณะของตัวเองเป็นในแนวขี้เกียจไม่ค่อยขยับตัวไม่ค่อยอะไร ดาวมหาจักรจะไม่ส่งผลอะไรให้ใคร ที่สำคัญนะ ต้องเหนื่อยเอง ขยันเอง ฟันฝ่าเองด้วยนะ ไม่ว่าพี่น้องญาติมิตรครอบครัวเนี่ยช่วยไม่ได้ กรกฎฟังแอดมินนะคะ ถ้าเกิดคุณเหนื่อยเนี่ยคุณฟังแอดมิน ในเมื่อคุณรู้ว่าดาวมหาจักรแปลว่าจะประสบความสำเร็จ เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย อย่าลังเลที่จะลุยค่ะ fighting เพื่อให้ได้สิ่งที่เราอยากได้ อย่ามัวเงื้อค้างอ้ำอึ้ง เพราะว่าดาวเดินมาแบบนี้มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ แสดงความต้องการให้ชัดเจนแน่วแน่ว่าเราต้องการผลท้ายที่สุดที่มหาจักรจะส่งให้ คุณคิดดูแล้วกันว่าดาวเนี้ยเขาทำนายกันถึงด้วยว่าถ้าเกิดเป็นสมมุติว่าเป็นทหารเนี่ย ได้เป็นถึงผบ.ทบ.แล้วถ้าเกิดเป็นในแวดวงอื่นเป็นเจ้าหน้าที่การเงินคุณก็จะได้เป็นผู้อำนวยการเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารคุณได้เป็นผู้จัดการธนาคารแน่นอน คือมันทายกันถึงขนาดนั้นเลย แต่ว่ามันต้องเหนื่อยต้องยากต้องลำบาก เพราะฉะนั้นชาวกรกฎเนี่ยคุณเกิดมาคุณกรำศึกมาตั้งแต่เกิดแล้ว ดังนั้นเมื่ออยู่ในภาวะอย่างนี้อย่าไปกลัวค่ะ ทำไปเลยแอดมินเป็นกำลังใจให้ สำหรับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะเนี่ยยกเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นภพอริของเจ้าชะตา และดาวพฤหัสเองก็ยังคงเป็นเจ้าเรือนอริด้วย ดังนั้นเมื่ออริเป็นเกษตรก็จะเหนื่อยหน่อย มีคนเข้ามาแข่งขันแน่นอน มีคนเข้ามาแย่งชิงแน่นอน แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่แพ้หรอก เหนื่อยก็ตั้งใจ ลำบากก็ฝ่าฟันไป แข่งขันหน่อยก็ดีมีรสชาติ มีอุปสรรคหน่อยก็ดีจะได้ก้าวข้ามไป ที่สำคัญเนี่ย ชาวกรกฎจะมีญาติผู้ใหญ่ หรือว่ามีคนที่คุณเคารพนับถือ หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้การดูแลแน่นอนน่ะ เห็นไหมว่ามันเป็นคล้องจองกับดาวเกตที่อยู่ในภพสุภะ แล้วมันก็มาเจอดาวพฤหัสที่ถอยหลังมาอยู่ตรงนี้ พฤหัสนี่หมายถึงครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมาปกป้องคุ้มครอง สิ่งที่ชาวกรกฎทำได้ก็คือในระยะนี้ เข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณไว้วางใจ เข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณรู้ว่าเขาเมตตากรุณาและหวังดีกับคุณ ขอคำปรึกษา แล้วก็ทำไป ก้มหน้าก้มตาทำไป ในระยะนี้ถ้ามันจะเหนื่อยจนลากเลือด ปล่อยมันไปเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่แอดมินบอกคุณว่ามันได้มันดีมันสูงส่งแน่นอน สู้ๆนะคะ ชาวกรกฎทุกคน แอดมินเป็นกำลังใจให้แล้วมาเล่ามาบอกกันว่า ชาวกรกฎเก็บเกี่ยวอะไรได้บ้าง กับดาวที่เป็นราชาโชคเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาจักรในครั้งนี้ในเดือนนี้ เพราะว่าดาวดีๆเยอะนะคะ ฟังพยากรณ์ดาวจากแอดมินแล้วเนี่ยออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ ทำอะไรไต่ตองรอบคอบ อย่ามีช่องโหว่อย่ามีจุดอ่อน อย่าให้คนอื่นเขาโจมตีเราได้ ส่วนเรื่องดวงดาวไม่ต้องกังวล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแอดมินที่จะตามดาวและเอามาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจ ถ้ารักแอดมินกดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมิน แล้วก็ไม่พลาดคลิปถัดไปของแอดมินนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ